โครงการที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังต่อไปนี้ โครงการวางท่อเมนประปาถนนแสงชูโตตั้งแต่มุมเฉลิมพระเกียรติรเก้าถึงสี่แยกไฟแดงท่าเรือวางท่อเมนประปา พี วี ซี ระยะทางไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตรดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วงบประมาณที่ใช้ดำเนินการ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท หน่วยงานที่ดำเนินการกองการประปา โครงการซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งซุ้ม งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ สี่ล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท หน่วยงานที่ดำเนินการสำนักปลัดเทศบาล โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กถนนแสงชูโต สิบแปด ซอย สี่ ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมวางท่อระบายน้ำและบ่อพักบริเวณถนนตะคำเอ็นซอยแยกสนามฟุตซอลงบประมาณที่ใช้ดำเนินการ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อย บาทเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ กองช่างโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการมีดังต่อไปนี้ โครงการก่อสร้างโดมคลุมสนามฟุตซอลโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง งบประมาณอนุมัติ เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ โครงการก่อสร้างอาคารส้วมขนาด แปด ที่นั่งพร้อมระบบไฟฟ้าและน้ำประปาโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง งบประมาณอนุมัติ ห้าแสน บาทเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ หน่วยงานที่ดำเนินการกองการศึกษา โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมวางท่อระบายน้ำถนนพระแท่น สิบสาม ซอย สาม งบประมาณอนุมัติ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทเงินเหลือจ่ายโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมวางท่อระบายน้ำถนนพระแท่น สิบสาม ซอย สี่ งบประมาณอนุมัติ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทเงินเหลือจ่ายโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมวางท่อระบายน้ำคสลบริเวณถนนบ้านมั่นคงซอยหนึ่งเชื่อมซอยสองงบประมาณอนุมัติ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทเงินเหลือจ่ายประเภทครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์โครงการกล้องโทรทัศน์วงจรปิดงบประมาณที่อนุมัติ สองล้านบาท หน่วยงานที่ดำเนินการสำนักปลัดเทศบาล